Are made of gold. When your dreams all fail and the ones we hail are the worst of all, and the bloods run stale. I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the beast inside, there's nowhere we can hide. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come, this is my kingdom come.
สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นม สอง ทุกคนครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คาบสุดท้ายนะครับ คาบที่สี่ของภาคเรียนนี้นะครับ กับรายวิชาดนตรีนะครับ กับครูภาณุพงศ์หรือครูโป้สอนออนไลน์ครับ มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะ ปิดกล้องนะครับ มาแล้วครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สวัสดีนักเรียนที่เข้ามาเรียนกันในคาบที่สี่ในวันนี้นะครับ ของภาคเรียนนี้นะครับ น่าจะเป็นคาบเรียนสุดท้ายแล้วนะ คาบเรียนที่สี่นะครับ ของภาคเรียนนี้นะครับ สำหรับใครที่ใบงานยังทำไม่ครบ นะครับ ใครที่ยังทำใบงานไม่ครบนะครับ ยังมีโอกาสอยู่นะครับ ยังมีเวลาอยู่ให้ลูกทำใบงานนะครับ ใบงานวิชาดนตรีของครูเนี่ย ตอนเนี้ย เก็บคะแนนมาแล้วทั้งหมด สี่ใบงานนะครับ เก็บคะแนนมาแล้วสี่ใบงาน นะครับ ใบงานนี้เป็นใบงานที่สี่ของคาบนี้สัปดาห์นี้นะ ใบงานละสิบคะแนนนะครับ ใบงานเนี่ยทั้งหมดเนี่ยใบงานละสิบคะแนน แล้วก็มี สอบอีกใช่ไหม สอบเก็บคะแนนหลังเรียนนะครับ สอบก่อนเรียนหลังเรียนอีกก็มีคะแนนให้ แล้วก็มีคะแนนเล่นเกมอีกนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เก็บคะแนนได้เยอะก็อาจจะได้เกรด สี่นะครับผม แต่กติกาวันนี้ยังคงเหมือนเดิม เข้ามาแล้วก็สิบแชร์นะครับ แชร์ไปในแชทเฟซ แชร์ไปในแชทไลน์ หรือจะแชร์ไปในหน้า Facebook ของตัวเองก็ได้นะครับ แชร์ไปเลยครับ คะแนนพิเศษยังคงมีให้อยู่นะครับ สำหรับคาบเรียนของม สอง วันนี้นะครับ สำหรับเรื่องที่จะเรียนในวันนี้นะครับ ก็คือเป็นเรื่องขององค์ประกอบของดนตรีนะครับ เป็นเรื่องขององค์ประกอบของดนตรีนะครับ อ่า องค์ประกอบของดนตรีนะครับ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือองค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้านนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยองค์ประกอบของดนตรีเนี่ยมันก็จะมีองค์ประกอบของดนตรีไทย ดนตรีสากลใช่ไหม แล้วก็เรื่องที่เราเรียนวันนี้ก็คือดนตรีพื้นบ้านนะครับ ดนตรีพื้นบ้านก็คือดนตรีที่อยู่ในชุมชนของเราครับ เป็นเพลงที่ชุมชนแต่งขึ้นนะครับ อ่า เป็นมีเครื่องดนตรีที่อยู่ในชุมชน คนโบราณเป็นคนประดิษฐ์ เป็นคนคิดค้นขึ้นมานะครับ หรือเพลงก็คือเป็นเพลงที่คนเฒ่าคนแก่คิดค้นขึ้นมานะครับ <coughs> ขอโทษขออภัย เจ็บคอช่วงนี้โดนฝนเมื่อคืนนะครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่อยู่ในท้องถิ่นหรือเครื่องดนตรีพื้นบ้านของเรานะครับ ทั้งหมดที่ครูพูดมานี้ก็คือจัดอยู่ใน ดนตรีพื้นบ้านนะครับ มีทั้งเครื่องดนตรีมีทั้งเพลงนะครับ หรือบางที่เนี่ยก็คือมีการละเล่นด้วยอ่ามีชุดประจำถิ่นประจำท้องถิ่นนะครับ เป็นการละเล่นนะครับผม อ่ะเดี๋ยวดูเนื้อหากันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา นะครับ เกิดอะไรขึ้นเอ่ย ขออภัย แอปพลิเคชันมันเด้งออกมาหน้าแรก นะครับ อ่ะ เอาใหม่ นะครับ ดนตรีพื้นบ้านนะครับ ที่เราจะเรียนกันเนี่ย ก็จะมี องค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้านอยู่ด้วยกัน ห้า อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือจังหวะ บทเพลงหรือเพลงทุกเพลงจะต้องมีจังหวะใช่ไหมครับ จังหวะเนี่ยนะครับ ชุมชนก็จะเป็นคนคิดขึ้น คนเฒ่าคนแก่คนโบราณที่แต่งเพลงเขาก็จะเป็นคนคิดขึ้น นะครับ คิดค้นขึ้นมา เป็นจังหวะแบบง่ายๆ อาจจะเป็นจังหวะเร็วหรือจังหวะช้า ก็แล้วแต่ผู้แต่งเพลงนะครับ ต่อมาก็จะมีอะไรครับ ทำนอง ทำนองเพลง อ่า เพลงทุกเพลงจะต้องมีจังหวะและจะต้องมีทำนองนะครับ ถ้ามีแต่จังหวะไม่มีทำนองเพลง ไม่มีเนื้อเพลง มันก็ ไม่เป็นเพลงใช่ไหม ฟังแล้วก็จะไม่ค่อยสนอหูใช่ไหมครับ มันก็จะเหมือนไม่มีความหมายอะไร มีแค่ดนตรีอย่างเดียว ต่อมาก็จะมีการประสานเสียงนะครับ การประสานเสียงคืออะไร การประสานเสียงก็คือการที่มีคนร้อง สองคน สามคน สี่คน หลายๆคนนะครับ ร่วมกันช่วย ร่วมกันร้องนะครับ เป็นการประสานเสียงนะครับ ต่อมาสีสันของเสียง สีสันของเสียงเนี่ย เช่นเป็นการเอา ผู้หญิงมาร้องด้วยกับผู้ชายนะครับ ร้องด้วยกันนะครับ ให้มีทั้งโทนเสียงของผู้หญิง โทนเสียงของผู้ชาย หรือเพลงท้องถิ่นบางแห่งเนี่ย เอาเด็กมาร้องด้วย อ่า ก็จะกลายเป็นสีสันของเสียงเพลงใช่ไหมครับ ที่มีหลากหลายเสียงนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือรูปแบบของเพลง อ่า รูปแบบของเพลงก็เช่น อ่า ร้องมาท่อนแรก ร้องประโยคนี้ก่อน ประโยคที่หนึ่ง ร้องประโยคที่สอง ร้องประโยคที่สาม ร้องประโยคที่สี่ พอครบสี่ประโยคแล้วปุ๊บ ก็กลับไปร้องประโยคที่หนึ่งใหม่ เป็นการร้องวนซ้ำ ซ้ำท่อน ซ้ำเนื้อเพลงนะครับ จนจบเพลงนะครับ เราเรียกว่ารูปแบบเพลง เห็นไหมครับ องค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้านมีแค่ ห้า อย่างเท่านั้น ให้เราจำง่ายๆเลย หนึ่ง จังหวะ สอง ทำนอง สาม การประสานเสียง สี่ สีสันของเสียง และ ห้า รูปแบบของเพลง ถามว่าดนตรีพื้นบ้านกับดนตรีไทยเนี่ยเหมือนกันไหมครับคุณครู อ่า ดนตรีพื้นบ้านกับดนตรีไทยเหมือนกันไหมครับคุณครู เหมือนกันนะครับ ดนตรีพื้นบ้านกับดนตรีไทยเนี่ยเหมือนกันเลย ดนตรีสากลด้วยก็จะมีองค์ประกอบของดนตรีที่เป็นส่วนสำคัญสำคัญห้าอย่าง นะครับ เหมือนกันเลย เป๊ะๆเลย ไม่มีอะไรยากนะครับ ไม่มีอะไรที่ไม่เหมือนกัน โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือจะเหมือนเหมือนกันนะครับ ทีนี้ ความพิเศษของดนตรีพื้นบ้านเนี่ยหลายคนคงสงสัยว่าคุณครูครับแล้วดนตรีพื้นบ้านเนี่ยถ้าเกิดว่าผมจะแต่งเพลงที่เป็นดนตรีพื้นบ้านขึ้นมาเนี่ย ผมจะต้องแต่งออกมาลักษณะแบบไหน อ่าลักษณะของดนตรีพื้นบ้านที่ผมจะแต่งขึ้นมาเนี่ยจะต้องมีลักษณะแบบไหน นะครับดูตามหัวข้อทีละหัวข้อนะครับหนึ่ง มีรูปแบบเพลงนะครับหนึ่งมีรูปแบบเพลงที่ไม่ซับซ้อน ดนตรีพื้นบ้านเนี่ยถ้าเราสังเกตเนี่ยนะครับจะมีรูปแบบของบทเพลงเนี่ยที่ไม่ซับซ้อนนะครับเป็นรูปแบบเพลงที่ไม่ซับซ้อนก็คือร้องง่ายๆ เอาคำมาจากอะไรการใช้ชีวิตประจำวันเอาคำมาจากภาษาท้องถิ่น เอาคำมาจากสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมรอบๆข้างในชุมชน นะครับก็เอามาแต่งเป็นเพลง นะครับ แล้วก็มีการร้องวน ร้องจากท่อนแรกมาท่อนที่สองมาท่อนที่สามนะครับอาจจะมีอยู่แค่บางเพลงที่เป็นเพลงพื้นบ้านอ่ะมีอยู่แค่ประมาณแปดบรรทัด แต่เขาก็ร้องไปร้องมาร้องซ้ำไงนึกออกไหมลูกอ่าบรรทัดที่หนึ่งร้องมาบรรทัดที่สองร้องมาบรรทัดที่สามร้องมาบรรทัดที่สี่ร้องมาปุ๊บพอมาถึงบรรทัดที่แปดก็อาจจะเป็นดนตรีใช่ไหมพอร้องถึงบรรทัดที่แปดเสร็จปุ๊บก็อาจจะเป็นดนตรีนะครับเป็นเสียงดนตรีบรรเลงปุ๊บก็กลับไปร้องท่อนที่หนึ่งใหม่ เราเรียกว่าการร้องแบบ ซ้ำท่อนอ่า พอกลับไปร้องตั้งแต่บรรทัดที่หนึ่งใหม่แล้วก็ร้องจนจบก็จบเพลงเห็นไหมครับ ลักษณะของดนตรีพื้นบ้านก็คือหนึ่งมีรูปแบบของเพลงที่ไม่ซับซ้อนใช้คำไม่ยากใช้คำไม่เยอะใช้ภาษาท้องถิ่น อ่า หรือว่าเอาสภาพแวดล้อมในชุมชนมาแต่งเป็นเพลงนะครับคือรูปแบบของเพลงที่ไม่ซับซ้อนนะครับอ่ะต่อไปมีอะไรอีกบ้างลักษณะของดนตรีพื้นบ้าน โอ้ยขออภัย กดนิดเดียวไปเร็วมากเลยนะครับ อันต่อไปลักษณะของดนตรีพื้นบ้านนะครับก็คือแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ ของท้องถิ่น หรือแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น อย่างเช่น อำเภอรามันของเราเนี่ยอำเภอรามันเราเนี่ย มีอะไรบ้าง อ่าที่เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอ ที่เป็นจุดเด่นของอำเภออะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างนะครับเขาก็เอาจุดเด่นลักษณะเด่น ธรรมชาติเครื่องแต่งกายภาษา อาหาร นิสัยของคนในอำเภอ นะครับก็เอามาแต่งมาเรียบเรียงเป็นบทเพลง นะครับโดยเอามาจากลักษณะเด่นของท้องถิ่น อย่างเพลงพื้นบ้านของภาคเหนือ เขาก็จะแต่งไปในลักษณะของคนเหนือใช่ไหม โดยใช้คำภาษาเหนือภาษาคนเหนือ การแต่งกายชุดท้องถิ่นของภาคเหนือภาคอีสานก็เหมือนกัน ก็ใช้ภาษาท้องถิ่นของอีสาน ใช้ถ้อยคำของอีสาน ใช้ดนตรี ใช้ทำนองที่เรียบง่ายตามแบบฉบับของอีสาน นะครับ พอภาคใต้ของเรา ภาคใต้ของเรามีอะไร ที่เป็นดนตรี อ่า ท้องถิ่น ลิเกฮูลู ใช่ไหมครับ รองแงง ใช่ไหมครับ นี่คือของภาคใต้ของเรา ของสามจังหวัดเรา นะครับ อ่า อาจจะมีสตูล สงขลา ยะลา นราปัตตานี นะครับ พอเป็นภาคใต้ตอนบนก็จะเป็นมโนรา ใช่ไหม หนังตะลุง อ่า ก็เขาก็จะเอามา มาแต่งเป็นเพลงนะครับ อย่างภาคใต้ของเราก็จะมีรองแงง สามจังหวัดเรานะ อ่า รองแงง ลิเกฮูลู อ่า การแต่งกายก็จะเป็นในลักษณะการแต่งกายตามลักษณะเด่นของสามจังหวัดเรา ใช่ไหมครับ เครื่องดนตรีก็ใช้เครื่องดนตรีของสามจังหวัดเรานะครับ ในการนำเอามาแต่งเป็นเพลงท้องถิ่น เอาลักษณะการแต่งกาย เอาลักษณะการละเล่น เอาลักษณะ อะไรนะ ภาษา ลักษณะของอาหาร หรืออะไรก็ตามที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น เอามาแต่งเป็นเพลงนั่นเอง อ่า นะครับ พอเอาเอกลักษณ์ของท้องถิ่นมาแต่งเป็นเพลงเนี่ย มันก็จะเกิดการจำง่าย จำง่าย เพราะว่าอะไร เพราะ เราเห็นอยู่ในชีวิตประจำยาประจำวันในทุกๆวันอยู่แล้ว ก็คือ เอกลักษณ์ของท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นคำพูด ภาษา สิ่งแวดล้อม การแต่งกาย อาหาร หรืออะไรต่างๆที่เป็นลักษณะเด่นของท้องถิ่น ก็จะทำให้บทเพลงท้องถิ่นนั้นจำง่าย เพราะเราเอาเอกลักษณ์ของท้องถิ่นมาแต่งเป็นเพลงนะครับ อ่ะ หัวข้อต่อไป หัวข้อสุดท้าย ของลักษณะของดนตรีพื้นบ้านนะครับ หัวข้อสุดท้ายของลักษณะของดนตรีพื้นบ้านก็คือมีท่วงทำนองสั้นๆ จดจำง่าย มีท่วงทำนองสั้นๆ จดจำง่าย อืม ก็คือเพลงเนี่ย พอเวลาเขาแต่งมาแล้วเนี่ย ก็จะมีทำนองที่สั้นๆ อ่า ทำนองสั้นๆ ใช้คำไม่ต้องเยอะ แต่เน้นจำง่าย เพราะอะไร เพราะเอาภาษา เอาลักษณะของท้องถิ่นมาแต่งเป็นบทเพลง ก็จะมีการจำง่าย ใช่ไหมครับ อ่า จำง่าย ฟังแล้วจำเลย ฟังแล้วคนในท้องถิ่นนึกขึ้นได้เลย ว่าเพลงนี้เป็นเพลงของท้องถิ่นอำเภอนี้ ท้องถิ่นจังหวัดนี้ ท้องถิ่นของภาคใต้ หรือภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคกลางก็แล้วแต่ นะครับ จบ เรื่องขององค์ประกอบของดนตรี พื้นบ้าน ยากไหม ไม่ยากเลย นะครับ ไม่ยากเลย องค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้าน ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ องค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้าน มีอยู่ด้วยกัน ห้า หัวข้อ หนึ่ง จังหวะ สอง ทำนอง สาม การประสานเสียง สี่ สีสันของเสียง ห้า รูปแบบของเพลง เห็นไหมครับ องค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้านมีแค่ ห้า อย่าง อ่า ในข้อสอบใครอย่าไปตอบว่ามี สิบ ยี่สิบ อย่างนะ ตั้งใจเรียนนะครับ ตั้งใจดูนะครับ ใต้ลิงก์นะครับใต้ลิงก์เนี่ยครูได้แปะ เอกสารประกอบการเรียนเอาไว้แล้วเป็นหนังสือเรียนออนไลน์อีบุ๊กนะครับอยู่ในใต้ลิงก์เลยในคลิปนี้เลยนะครับผมจบเรื่องของ องค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้าน เสร็จแล้วอย่าลืมทำข้อสอบหลังเรียนนะครับอ่ะทีนี้ใบงานสุดท้ายใบงานสุดท้ายของมสองนะครับใบงานสุดท้ายของมสองเกือบจะพูดว่ามสามละ นะครับเนื่องจากสอนมหนึ่งมสองมสามนะครับสามชั้นเลยเดี๋ยวมาดูใบงานที่สี่ใบงานสุดท้ายของมสองกันที่ครูจะให้ทำนะครับ อ่ะดู ใบงานสุดท้าย เอ๊ะทำไมกล้องครูมันโฟกัสสว่างมากเลย อ่ะนะครับดูใบงานสุดท้ายหน่อย ใบงานนี้นะครับใบงานนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย ใบงานนี้นะครับ เรื่ององค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้าน นะครับคำชี้แจง คำชี้แจงเขาบอกว่า ให้นักเรียนเนี่ยจำแนก นะครับองค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้านเป็นแผนผังความคิด องค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้านเมื่อกี้เนี่ยที่ครูสอนไปเนี่ยมีกี่อย่างครับ องค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้านมีกี่อย่าง กี่อย่างเอ่ย กี่อย่างครับหนึ่ง อะไร จังหวะใช่ไหม สองอะไรครับ ทำนอง สามอะไรเอ่ย สามอะไร สี่อะไรครับ มีห้าอย่าง ห้าอะไรเอ่ย อ่า ลูกทำออกมาเป็นแผนผังความคิดแล้วก็อธิบายด้วยว่าจังหวะเป็นอย่างไรนะครับจังหวะเป็นอย่างไรทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยม จังหวะ เป็นอย่างไรลูกก็เขียนอธิบายมานะครับจังหวะเป็นอย่างไร นะครับทำนองเป็นอย่างไรก็เขียนอธิบายมาด้วยด้านล่าง ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเขียนเยอะนะครับ อ่าอะไรอีกอันที่สามเมื่อกี้มีจังหวะมีทำนอง รูปแบบเพลงใช่ไหมสีสันของเสียง แล้วก็อะไรอีก อะไรครับอีกอย่างหนึ่ง อ่าลองนึกดูเปิดย้อนกลับไปดูนะครับในคลิปที่ครูสอนเมื่อกี้นะครับที่ผ่านมานะครับในในไลฟ์สดที่ผ่านมาเมื่อกี้หรือดูในเอกสารประกอบการเรียนหนังสือเรียนออนไลน์อีบุ๊กก็ได้นะครับในด้านล่างเนี่ยอ่ะมีอะไรบ้างเราก็เขียนอธิบายมา เสร็จแล้วก็ ส่งได้เลย แค่นี้เอง ใบงานแค่นี้เองมสองวันนี้สิบคะแนน ไม่ยากเลยเผลอๆลูกทำแค่ ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จใบงานนี้อ่านะครับไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ ทำจริงๆเนี่ยใบงานเนี่ยถ้าเราทำจริงๆนะครูเชื่อว่าประมาณสิบนาทีก็เสร็จ แต่อยู่ที่จะทำหรือไม่ทำหรือเปล่าแค่นั้นเองใช่ไหมครับอ่าอย่าลืมทำใบงานด้วยนะครับอย่าลืมทำใบงานด้วยนะครับตอนนี้ใบงานเก็บมาแล้วใบงานนี้เป็นใบงานที่สี่แล้วนะสี่สิบคะแนนแล้วนะข้อสอบหลังเรียนอีก นะครับอีกสี่สิบคะแนนเป็นเท่าไหร่แล้ว แปดสิบคะแนน นะครับแล้วก็มีคะแนนร่วมเล่นเกมอีกร่วมตอบคำถามอีกในไลฟ์สดอีกยี่สิบคะแนน ทั้งหมดหนึ่งร้อยคะแนนนะครับเก็บคะแนนภาคเรียนนี้หนึ่งร้อยคะแนนครูให้เวลาสำหรับคนที่ ยังไม่ทำใบงาน นะครับตั้งแต่ใบงานที่หนึ่งเลยภายในวันอาทิตย์นี้เท่านั้น นะครับหลังจากวันอาทิตย์นี้ครูจะปิดรับงานทุกชิ้นแล้วนะเพราะว่าครูจะต้องตัดเกรดพวกเราแล้วสรุปคะแนนนะครับตัดเกรดเราแล้วนะครับ อ่าโอเคใครไม่เข้าใจบ้างสำหรับคาบเรียนนี้ ใครไม่เข้าใจบ้างครับ ใครไม่เข้าใจบ้าง โอเคน่าจะเข้าใจทุกคนนะ ถ้าเข้าใจทุกคนนะครับสำหรับคาบนี้ก็ครูอนุญาตขออนุญาตปิดไลฟ์สดนะครับปิดไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ นะครับเพื่อให้เราไปเคลียร์งาน นะครับไปเคลียร์งานเคลียร์แบบฝึกหัดของเราให้เสร็จทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับช่วงนี้โควิดยังไม่หมดนะจังหวัดยะลาของเราเนี่ยโควิดยังไม่หมดนะครับฝากนักเรียนดูแลสุขภาพนะครับดูแลสุขภาพของตัวเองด้วย นะครับถ้าจะต้องไปในที่ที่คนเยอะๆที่ที่คนอยู่มากๆเนี่ยก็ให้อะไร ให้ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยปิดแมสสองชั้นพกแอลกอฮอล์พกเจลไปด้วย นะครับห้ามประมาทนะครับสำหรับครูก็ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้ครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ